แนะนำรถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตแบรนด์หลักจัดเข้ามาให้สวยๆ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ตามคำเรียกร้อง Honda Civic FC ตัว อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ได้ตัวรถสวยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ พร้อมกับ warranty หลังการขายดูแลในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็เครื่องเกียร์นะคะ หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลกันเลยทีเดียว พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลย ก็เป็น Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองมาเดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็จะพาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ Honda Civic FC นะคะ ถือว่าเป็นรถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตนะคะ เป็นโฉมยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการตกแต่งด้านหน้าด้วยโครเมียมนะคะ พร้อมกับหมายเลขทะเบียน หนึ่งขอไข่บอใบไม้นะคะ สี่หกเจ็ดสอง จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะ ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวแล้วก็ Daylight แอล อี ดี นะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติ ชุดโคมไฟก็ยังใสยังใหม่อยู่เลย ด้านล่างมีไฟตัดหมอกคู่หน้า อันนี้ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติอยู่เลย ถัดมาที่ด้านแก้มนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลย และในส่วนของตัวล้อนี่เลยค่ะ ได้เป็นล้อแม็กสีเทาเข้มเทาดำนั่นเองนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ได้เป็นตัวล้อแม็กสีเทาเข้มนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยของเดิมของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวแม็กสภาพดีมากนะ ไม่มีรอยขูดรอยขีดหรือว่าปีนฟุตบาทเลยนะคะ และในส่วนของตัวยางนะนี่เลย ยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็สภาพค่อนข้างดีนะคะ ดอกยางยังลึกยังหนาอยู่เลยนะ มาที่ตัวกระจกบานด้านหน้านะคะ นี่เลยก็จะมีสัญลักษณ์ของ Honda นะคะ ติดไว้แบบนี้ แปลว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนสำหรับคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มแล้วรอบคันพร้อมใช้งานเลยนะคะ ซึ่งขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปสำหรับตัวกระจกมองข้างเห็นไหมคะ ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่หูของกระจกมองข้างแล้วก็มีเลนส์วอชนะคะ เป็นเลนส์สำหรับมองมุมอับนะคะ เขาก็จัดมาให้ครบเลย ส่วนตัวกระจกด้านข้างทุกบานนะคะ จะมีสัญลักษณ์ Honda ติดไว้แบบนี้นะคะ แปลว่ากระจกเดียเดิมๆ ไม่เคยแตก ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้ง สี่ บานเลย และจะเป็นแบบ Smart Entry นะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ข้างคนขับนั่นเองอ่ะถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันหน่อยนะคะสำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขายังอยู่ครบ และสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะ สี standard เดิมๆจากโรงงานเลย รับประกันนะคะว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกลับสีแต่อย่างใดเลย ในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน ซึ่งทางเราก็รับประกันเช่นเดียวกันนะคะว่าไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนสำหรับตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า รองรับ อี ยี่สิบ และ อี แปดห้า ด้วย มาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายนี่เลยค่ะ ติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไลฟ้า แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ ส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานนั่นเอง มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนี่เลยค่ะ มาเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ ในลักษณะรูปตัว C หรือว่าตัวบูมแมลงนั่นเอง มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยนะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน นี่ค่ะ กล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ จัดมาให้อีก สอง จุดเลยสำหรับเซ็นเซอร์นะคะ นุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เวลาเรานะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุ หรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์เขาก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง มาต่อกันในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งนี่เลยภายในกว้างมากนะ เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะแบบจุใจกันเลยนะคะ เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมาค่ะ จะมีในส่วนของเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่สำรองจัดมาให้ครบนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนี่เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ สีเสมอกันเม็ดอาร์คทุกจุดทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนั่นเองนะคะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนี่เลย สีเทาสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะ ให้ดูกันอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน หัวน็อตเป็นสีเทาสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ ตัวรถสวยการันตีโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทั้งคันเลย สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ทดลองขับได้ เรานะคะ เปิดทำการทุกวันนะ ไม่มีวันหยุดเลย ดูภายนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกัน ภายในเนี่ยจะคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดด้านในเนี่ยจะเป็นเมทัลลิกสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยตัวพับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างควบคุมด้วยไฟฟ้านะคะ เซ็นทรัลล็อกตัวล็อกกระจกแล้วก็กระจกทั้งสี่บานเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้นะสำหรับคู่หน้านั่นเองนะคะอ่ะสำหรับตัวภายในนี่เลยนะคะอ่ะสำหรับนี่อันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจของเขานะคะ นั่นก็คือกุญแจ smart keyless นั่นเองนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายได้ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว Cruise Control นะคะ และนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใช้งาน Lane Watch นั่นเองนะคะ นี่พอกดใช้งานปุ๊บก็จะขึ้นจอนะคะ ที่จอแสดงผลตรงกลางแบบนี้นั่นเองเนาะ มาค่ะ คันนี้นะรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก สามหมื่นสองร้อยเก้าสิบสาม กิโลนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ รับประกันไม่เขี่ยไม่กอไมล์ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนี่เลยค่ะ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังซีดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ได้ และยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังด้วยนะคะ นี่มองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็เรียลไทม์มากๆ สามารถปรับได้ถึง สาม ระดับเลย ส่วนตัวระบบแอร์ปรับความเย็นให้อัตโนมัติ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ และในส่วนของตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับเบาะคนขับเนี่ยอันนี้จะปรับด้วยไฟฟ้านั่นเองเนาะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพดีมากๆเลย นั่งสามคนได้สบาย ภายในค่อนข้างกว้าง นั่งเหยียดเท้าได้อย่างอย่างดีเลยนะคะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยที่จะดูนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Honda i-VTEC ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะ หัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลย ตัวคานต่างๆนะคะ คานด้านซ้าย คานด้านหน้า แล้วก็คานด้านขวา ทุกอย่างโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งหมดเลยนะคะ นี่แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบสำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดหรือว่าสูญหายสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ